สวัสดีวันสงกรานต์ครับแม่ปลดกระดุมหน่อยโอ้โหร้อนเหลือเกินนะฮะ เออก็ขอเข้าสู่ช่อง leeming Show มาพูดคุยกันสบายๆในวันหยุดวันสงกรานต์นะครับ ก็ลีหมิงไม่ได้ไปไหนครับนั่งทานอะไรแพงๆกับครอบครัวก็เป็นความสุขแล้วก็ ไม่ต้องไปเครียดแย่งกันกินนะฮะแย่งกันรถติดต่างจังหวัดแล้วก็บางคนมีตังก็ไปต่างประเทศกันนะฮะตามสะดวกนะครับ หลีหมิงก็ นั่งดูบอลดูกีฬาเมื่อวานนี้ก็มีความสุขนะครับในประเด็นคู่แมนซิตี้นะครับชนะลูตันทาวน์เนี่ย ก็พักผู้เล่นนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายหลังจากนำไป สามหนึ่ง ก็เปลี่ยนพวกดาวรุ่งมานะครับเพราะมีภารกิจในกลางสัปดาห์จะเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สองกับเรอัลมาดริดหลังจากเสมอกันมาแล้วก็ชัยชนะอย่างขาดลอย ห้าหนึ่ง ต่อลูตันนะครับตอนนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนจะชั่วคราวหรือจะค้างคืนเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันคืนนี้นะครับนะ ก็คืนนี้อาร์เซนอลก็จะเตะนะครับ เจอหนักนิดหนึ่งแอสตันวิลล่าที่ เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับขณะที่นะครับ ลิเวอร์พูลนะฮะก็เปิดรังแอนฟิลด์เจอคริสตัลพาเลซก็เพิ่งมีข่าว ผลการแข่งขันกับอาร์เจนติน่าแพ้ไป ศูนย์สาม ที่แอนฟิลด์นะฮะวันนี้กลับมาน่าจะคืนฟอร์มเก่งได้หรือไม่ก็น่าสนใจ ทีนี้ก็กลับมาดูแฟนแมนยูนะครับเมื่อคืนเตะกัน ห้าทุ่มครึ่งลีหมิงก็นั่งดูแล้วนะฮะผลออกมา สองสอง เนี่ย ก็จริงครับแต่ดูแล้วกลุ้มใจเหลือเกินนะครับ บอร์นมัธนี่นำไปก่อนนะครับอ่าแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันด์ก็มาตีเสมอ ครึ่งหลังนะครับ จัสตินไคเวิร์ดก็ยิงให้อีกนะฮะ นะครับ คือยิงช่วงท้ายของครึ่งแรกนะฮะแต่สุดท้ายแมนยูมาตีเสมอจากจุดโทษของบรูโน่เฟอร์นันด์นะฮะหลังจากที่คอบบี้เมนูยิงไปติดแขนอดัมสมิธในกรอบเขตโทษนะครับแต่ว่าช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับแมนยูเกือบเสร็จนะฮะเพราะว่าบอร์นมัธ ได้จุดโทษหลังจากไรอันคริสตี้โดนวิลลี่คัมบาร่านะครับเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่ง นะฮะก็ คุณคัมบาร่าเนี่ยโอ้โห เมื่อวานนี้ก็พลาดไปหลายจังหวะโดยเฉพาะจังหวะเสียประตูแรกนะครับ อย่างไรก็ตามดู วี เอ อาร์ แล้วกรรมการบอกว่าคุณคริสตี้ล้มนอกกรอบเขตโทษก็ กับคำไม่ให้จุดโทษไม่งั้นแมนยูก็เรียบร้อยนะครับ อย่างไรก็ตามครับแมนยูตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ว่าคะแนนหนึ่งคะแต้มจะพอใจครับเพราะว่าเนื่องจาก ก็ตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนิวคาสเซิล นะฮะก็ไปถล่มสเปอร์นะครับมีห้าสิบแต้มเข้ากันนะครับอ่ะในเรื่องของ เอ่อ เทนฮากนะครับซึ่งตอนนี้ดูเหมือนเงาหัวเนี่ยจะไม่มีแล้ว <laughs> นะฮะโอ้ทีมเล่นไม่ดีเลยครับดีหมิงกุ้มใจจริงๆครับ นะฮะคาเซมิโร่นี่แกหมดสภาพอย่างแรงนะครับนะและฟอร์ดก็ฟอร์มตกลงไปพี่หอยรุนแกก็วิ่งนะครับนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในส่วนที่ดีก็ ยังมีนะครับคือแมนยูมีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะเป็นข้ออ้างได้แล้วก็เทนฮากเนี่ยเขาว่ากันว่าส่งดาวรุ่งอายุต่ำกว่าสิบเก้าปีลงไปโลดเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเยอะที่สุดเลยครับเจ็ดร้อยนาทีเกินแล้วนะครับหกร้อยกว่าเมื่อวานนี้น่าจะเกินเจ็ดร้อยนาทีเพราะว่ามีทั้งวินรี่คัมวาร่าแล้วก็เอ่อ เอ่อเจ้าคาซิมิโร่นะครับต่ำกว่าสิบเก้านะฮะเหนือกว่าแมนซิตี้นะฮะซึ่งเอาดาวรุ่งไปเจ็ดร้อยกว่านาทีละนะครับอ่ะนี่ก็เป็นมุมที่ปลอบประโลมใจนะครับมาฟังเทนฮากนะครับพูดถึง เกมการแข่งขันตามตีเสมอเนี่ยนะครับก็บอกแกบอกว่าการประสานงานยังไม่ดีเสียบอลบ่อยนะครับ แล้วก็ให้เครดิตคู่แข่งสร้างแรงกดดันได้ดีนะครับแต่ก็อยากจะเห็นแมนยูดีกว่านี้นะครับแล้วก็ถูกถามถึงเรื่องตกไปอยู่อันดับเจ็ดนะครับของตารางเทนฮากบอกไม่ขอพูดว่าเราหมดโอกาสแล้วเพราะทุกคนทุ่มเท แต่ก็มองในความจริงครับนักเตะทุกคนกลับมาถ้าพร้อมกันได้หมดก็เชื่อมั่นจะทำได้ในหกเกมที่เหลือนะครับแหมนักข่าวถามว่าแมนยูมีโอกาสจะจบในอันดับที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยทำได้ในพรีเมียร์ลีกหรือไม่ โอ้เทนฮากตอบว่าไม่ขอตอบคำถามเพราะมันไม่จำเป็นต้องพูดในตอนนี้แล้วก็เดินไปเลยนะฮะแหมภาษากายนี่ก็คือไม่ happy กับคำถามนะครับ โอ้โหตอนนี้แมนยูอยู่อันดับเจ็ดตารางครับตามหลังอันดับสี่แอสตันวิลล่าแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ถึงสิบแต้มนะฮะในหกเกมที่เหลือเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาแมนยูไม่เคยจบอันดับต่ำกว่าที่เจ็ดนะฮะปีนี้จะเป็นอย่างไรข่าวโหมกระพือเลยครับไล่เช้าไล่เย็นนะฮะสำหรับเทนฮากแล้วก็เขาบอกว่าภารกิจของเทนฮากเนี่ย ดาบสุดท้ายเลยครับก็คือรอบรอง เอฟ เอ คัพที่จะเจอกับโคเวนทรีนะครับทีมต่ำดิวิชั่นกว่า นะฮะถ้ายังไม่ได้รอชิงเพื่อหาจุดเปลี่ยนเทนฮากคงต้องบอกว่า ลาก่อนความรักที่ฉันเคยมี ลาก่อนความดีที่ฉันเคยหวัง ลาก่อนความทุกข์ที่สุมประดัง ลาก่อนเพราะความหวังมาลาย <laughs> โอเคก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันครับกับแฟนแมนยูตอนนี้เนี่ยเซ็งเป็ดนะครับแต่ว่ายังมีถ้วย เอฟ เอ คัพให้ปลอบประโลมใจแล้วก็การลุ้นนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอีกหกนัดก็ยังเพียงพอนะครับที่จะกลับมาท็อปฟอร์มโดยเฉพาะ ผู้เล่น ที่บาดเจ็บกลับมาให้พร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันจริงๆจังๆว่า เทนฮากจะปล่อยของอย่างไรนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยน่าจะปล่อยผีแล้วนะครับนะฮะโอกาสหลุดไปครึ่งค่อนตัวนะฮะเพราะว่าผลงานมันพิสูจน์ว่าจะมาอ้างว่าอุ้ย ผู้เล่นบาดเจ็บเยอะมันก็ไม่ได้นะฮะเพราะมันเป็นการ ทดสอบ นะคนที่จะมาทำงานเนี่ยนะครับสำหรับผู้เล่นบาดเจ็บอย่าง เจอร์เก้นคอฟกับลิเวอร์พูลนี่เขาก็ทำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีข้ออ้างใดๆนะครับเดี๋ยวรอดูลุ้นกันต่อไปสำหรับแฟนแมนยูที่เข้าข่ายตอนนี้จะเป็นกบเลือกนายอีกครั้งหรือไม่ กับ ชะตากรรมของ อีริกเทนฮากนะครับภาษากายนี้โอ้โหไม่ดีเอาซะเลยครับในการสัมภาษณ์นักข่าวในเรื่อง อาจจะอยู่เป็นผู้จัดการทีมที่ทำแมนยูอันดับแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครับนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับช่อง leeming Show กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับแล้วก็วันนี้เชียร์ทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลในการขับเคี่ยวลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งถ้าวันนี้เนี่ยนะครับยังไม่แพ้หรือเก็บชัยชนะได้ก็จะทำให้โค้งสุดท้ายเข้มข้นและเป็นประวัติศาสตร์สามทีมลุ้นแชมป์กันเลยทีเดียวที่ไม่ค่อยมีให้เห็นบ่อยๆนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ มีความสุขวันสงกรานต์นะครับรดน้ำดำหัวกันนะจ๊ะปูนปูนชัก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 สวัสดีอีกรอบครับพี่